คลิปนี้เรียวๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะคนสิถามว่าใครเป็นคนเฮ็ดอาหารให้พ่อบ้านกินนะครับ พ่อบ้านเป็นคนจัดเองเลยนะครับ ทุกอย่างทุกเมนูนะครับพี่น้อง นี่ เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ง่ายๆ กับแซมพ่อบ้านอินดี้ ฝีมือพ่อบ้านจัดเมนูง่ายๆ ให้พี่น้องรับชมแบบเรียวๆ นะครับวันนี้ พี่น้องเอ้ย สุดยอด แซ่บๆ ครับ มื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดผัดวุ้นเส้นนะครับพี่น้อง ผักที่จะใส่ก็มีส่ำนี้เลย แล้วก็นี่พี่น้อง วุ้นเส้นของเฮาหนึ่งถุง 500 กรัมตรากิเลน แล้วก็นี่พี่น้อง ไข่ที่เฮาเตรียมไว้นะครับพี่น้อง ก็บ่มีหลาย ประมาณนี้เลย มาพี่น้อง มาที่กระทะของเฮาบัดนี้ นี่ เตรียมน้ำมันเรียบร้อย รอน้ำมันเดือด แล้วก็เอาไข่ลงได้เลยนะครับพี่น้องเอ้ย สูตรพ่อบ้านเฮ็ดง่ายๆ บ่ยากครับ วับ นี่ ใส่ไข่ลงไปนะครับพี่น้อง นี่ คนๆ ไข่ ตีไข่เข้าไปพี่น้องเอ้ย ไข่ก็จะขึ้นแบบเป็นจังซี่นะครับพี่น้อง เป็นจังซี่นะครับพี่น้องเอ้ย ปล่อยไข่มันพักเทิงไป คลิปนี้เรียวๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะคนสิถามว่าใครเป็นคนเฮ็ดอาหารให้พ่อบ้านกินนะครับ พ่อบ้านเป็นคนจัดเองเลยนะครับ ทุกอย่างทุกเมนูนะครับพี่น้อง นี่ หยอดน้ำมันอีกนิดหน่อยนะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ตามด้วยเครื่องสามเกลอที่ตำไว้ แล้วก็ปรุงรสชาติเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ก็มีผงนัว มีน้ำตาล แล้วก็มีเกลือนะครับพี่น้องเอ้ย ไม่ยาก ไม่ยากพี่น้อง ตามสามเกลอที่เราตำปรุงรสชาติไปแล้ว มาผัดกับน้ำมันให้มันหอมนะครับพี่น้อง นี่เลย เห็นปะ เริ่มหอมแล้ว เราก็เยียไข่ลงมานะครับพี่น้อง ผัดให้มันเข้ากันกับไข่นะครับ เติมน้ำสต๊อกนิดหน่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับพี่น้อง นี่ลงไปเบิดถุงเลย นี่ เห็นได้พี่น้อง ไม่ยาก ไม่ยาก ง่ายๆ เลยนะครับ บอกแล้วว่าอาหารฝีมือพ่อบ้านเนี่ยทำง่ายนะครับพี่น้อง อร่อยด้วยนะครับ แล้วก็เติมซอสฝาเขียวเพิ่มสีสันนิดหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ เนี่ยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย จบเลยนะครับ เพราะว่าอื่นๆ ใดๆ เราเติมมาเรียบร้อยตั้งแต่ที่แรกแล้ว แล้วก็มาตบท้ายด้วยผักที่เราหั่นเราซอยเตรียมไว้นะครับพี่น้อง ผักที่ใส่ก็จะมีหอมใหญ่ แล้วก็ขึ้นฉ่าย ตั้งโอ และพริกซอยนิดๆ นะครับ โอ้โห หอมกรุ่น เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่ง อื้อหือ สุดยอด ว้าบ พี่น้อง นี่ผักเฮาใส่ลงไป ผักที่ได้เตรียมไว้นะครับ เนี่ย เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ง่ายๆ กับแซมพ่อบ้านอินดี้ ฝีมือพ่อบ้านจัดเมนูง่ายๆ ให้พี่น้องรับชมแบบเรียวๆ นะครับวันนี้ พี่น้องเอ้ย สุดยอด แซ่บๆ ครับ